บันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนที่หนึ่งปีหกแปดเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือวันที่ข้าพเจ้านายุทธภงม์พุโลดขอถวายเสียงสวดสัทยายพักสูตรพระบิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธร,รมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอที่ของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระ,ะลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทอรนบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลสุอัตราคันฉันตุเทวตาสัทมังมุนีราชันสัสุนันตุสักโมกะทังสักเคกามีจารุเปกีเดศิขาราตเตจันติเทวิมานิทิเปรเทจคกามีตารุวนาคเนเขีตุมิเกเตภุมมาจีนตุเทวชรัตระวิสเมยะกขันทพนาคาทิสันตาสันติเกยังมุนิวารวจนะสัตะโบเมสุนันตุธรรมมาสวนกคารูอายัมพัฒนตาธรรมมาสวนกคารูอายัมพัฒนตาธรรมมาสวนกคารูอายัมพัฒนตา บทที่สองบทบูชาพระรัตนตรอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวาสขาตัวพระขวาตาธโมธรรมังนัสสามิสุปฏิปันโนพระขวา้าตัวสาวกสังโกสังฆังนามามิ บทที่สี่บทสวดนัมกัลสิทธิคถานนโมตัสสะพระคุโะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคุโะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระคุโะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตสรณะขมนะปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ท้าติยมีพุทธังสารนังัจฉามิตติยมีธรรมังสารนังัจฉามิตติยังมีสังฆังสารนังัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคถานัะทิเมสารนังอันยญงพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอันญญทามโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอันยญงสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทาน 嗯。<clears throat> บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยพระขวัสเกสุวิหารติกะเประวัตุสมิมาวันเนมหาตาพิคุสังเคนัสติงปัญจมาสเตหิพิคุสเตหิสเปเฮวะอัรมเตหิทัสไสหิจโรกตาตุหิเทวตาเยปุเยนิสันิปติตาโหติพระขวันตัาทัศนาเยพิคุสังขันจะอตาโคจะตุนังสุทาวาสกายกันังเทวานังเอตาท้โหเสียยังโหพระขวัสเกสุวิหารติกะเประวัตุสมิมาวันเนมหาตาพิคุสังเคนัสติงปัญจมาสเตหิพิคุสเตหิสเปเฮวาอัฐมเตหติ จยานุน,นมัมยปีเยนะพระวาเตนุปสังกมยามุมปสังกมิทวาพระวัโตสันติเกปัจเจกคาถาปาเสยามาเตกอัตโคตาเทวตาเสย,ยถาปีนามาพระวะปุริโสสัมมัชิตังวาปหาหังปราสาทเรยยะปราสาททิฏังวาปหาหังสาม,มิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุอันเท สุทาวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตราภควาโตปุระโตปาตุระหังสุอัตตโหตาเทวตาภควันตาอภิวะเทกกเทตวะเอกมันตังอัฐังสุเอกมันตันทิตาโหเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทางอภัสีสมหาสมโยปวานัสสมิงเทวกายสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมัยยานทักิตาเยวะอ布拉จิสังคันเต อตัคอพระเทวตาพระกวะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตาทพิฆาโวสถามสมาะหังสุจิตตะอัตโนอุชุมะกังสุสารถีวะเนตานิก็เหตเตอินสินีรักขันติปาทิตาติ อัตโขอัปราเทวตาพระคาวาโตสันติกิมังคาถังอภัสเชยตวังขีเชตวาคีรังเชตวะบริขังอินทตขีดังโอหะจามเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจขุมมาตาสุทันตาสุสุนัคาติอัตโขอัปราเทวตาพระคาวาโตสันติกิมังคาถังอภัสเชยเกจิพุทธัสจรนังตถาเสนาเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทสังมานุสังเทหังเทวกายังปาริภูดสันเตเตอัตโขพระคาวา อาตาโขภะควาภิควาอมันเตสีเยปุเยนในพิขเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตาสานิปฏิตาโหติตถาคตาทัสนายยะภิขุสังคันจะเยนะเยปิเตพิขเวไอเฮสุวัติตรรมธาหนังอรหันตสัมมาสัมพุทธทเตสัมปิพระเขาวันตนัเอตาบรรลัยเยวะเทวตาสานิปฏิตาเฮสุเฉยยถาปิมาห์เอตา ระหิเยปิเตพิกขเวภวิสันติอนาคตมัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภะวันตังเอตตาปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยธาปิมาเอตาระหิอาติขติอาติขิสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิกินเตยสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิเทศสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัตสาทุกังนัมมรสิกโรธาภัสสามิติอวัมพันเตติเตภิกขุภิกขูพระขวัตโตปัจารสุสมพระขวัตเอตตาท่โอจะ สิโรกามนุกัสสามิยัตถภูมิมาทัตสิตายสิตาคิริคับพรังพระหิตาตาสมาหิตาภูตูสีหาวสัลลีนาโรมาห์หังสาบิสัมพุโนโอทาตมานัสุทธาวิปัสสนนมนาเวลาเพยโยปัสเตยัตวาวาเนกาปิรวัฒเวตาตัอมันตยิสัทธาสาวะเกศาสเนรัตเทเทวกายาพิเกตตาเตวิชานาตาพิขโวเตจจตตปะมะกรุงสุตวะพุทธะสาสนังเตเตสัมปัตตุระหุยานังอมนุสานัทศาสนาเปเกตัตมัตถตขุงสหสังอัฏฐสัตเริงสตังเอเกศาสนังอมอมนุสานัท นามัตถส่งอเปเกนันนามัตถขงทิสาสภาะพุทธะอหงตันจะสัพพังอภิญญายัยวะคิตวันนักคุมาต่ตัวอมันติสัทธาวสาวะเกศาเสนระเตเทวกายาปิกันตาเตวิชานาตาปิขวบเยวหังกินตยิสามิคิรไดภูอันุปุพปโสสัตตสาหาสาวะยาขาคุมากะปิระวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนับันโตัวเยสสิโนโมทรรนานิกมโมภิกขุนางสมิติงว่นางชะสาหัสสา เหตม้วตายะขานานัตตะวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสสิโนโมธมานาภิกขะมุงภิกุนาสมาติงวันนางสาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตะวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสสิโนโมธมานาภิกขะมุงภิกุนาสมาติงวันนาอิเจเตโสระสหัสสายะขานานัตตะวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสสิโนโมธมานาภิกขะมุงภิกุนาสมาติงวันนาเวสามิตาปัจจสตายะขานานัตตะวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเยสสิโนโมธ คืโยนังสตหัสสังยขานางปอยิปรปปาสติกุมพิโรราชขโกโสปะขาสมิติงว่านังปูไดมันเจติสังราชทตตรัตโถปัสสาสติคันทปานังอธทิปติมหาราชายัสสโสพุตตาปิตาสพพูอินทมานามาปราอิิมโตชุติมโตวันนวันโยโตยะสัสสินโมทะมานาภิกขุมิุนัสมิติวนาถ้าขีนันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุลพันธานางอธทิปติมหาราชายัสสัสโสพุตตาปิตาสพพูอินทมานามาห์ปาราอิทิมโตชุติมโตวันนวันโยโตยะสัสสินโมทะมาน ข่านาทิติมหาราชยสสิสุตตาปิตาสูอินธมนามาภปะที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสินโนมทมานาิกมุภิกุสัมิติวนาอุตรันจติสังราชกุเวโรตัสสติขยัคขาทังาิติมหาราชยสสิโสพุตตาปิตาสูอินธมานามาภปะที่มันตชุติมันโตวนวันตยสสินโมมานาิกมุภิกุสัมิติวนาปุริมาทิสังทัตตะโตทักกินเนวิรูหโปิเมนวิรุปะโคเวโรตอุตรังทิสังจัตตาร เตสามัยาวิโนทาสาคูวันจะนิกาสถามายากุเรนทูเวเทนตุจวิภูจะวิภูโตสาหกันทโนกามเสโทจิกินนุขันทุนิขันทุตุจปนาโทปมัญโยจเทวสูโตจะตมาตาริจินเตเสโนจขันทโพนโรราชาชนโอสโพ อาคูปัญจสีโคเจวะติมภารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชซโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมนาภิกามมุงปิคุณสัมพิติงันอาถาคุนาสภานาคาเวสาราสหตันชกาสกัมภระรัศตาราอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทัตราจะอาคูนาคายาสศิโนเอราวณมหานาโคโสปคาสัมพิติงันังเยนาคราเชสหสารันติทิพธิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสเตวะนัมมาชปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภัยันตธานาคราชา นามาเสสุปันนาโตเขมมะมะกาสุพุทโธสันหาอิวาใจหิอุปวะยันตานาคาสุปันนาสันนองมะกลางสุพุทธังสิตาวสิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัตเศเตอิธิมันโตยะสัสสินุการกัญชามหาพิสมะสุราภธานเวขาสาเวปจิตติสุจิตติปสุจิตติจัปหาราโทนมุจีสหัสตันจัปปอริพุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนะิตวาพระเริงเสนราหุพันธบุปปาขมุงสัมมะโยธานิพันธเตปิขุนัสเมติงวนา อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยจะทาขมูรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสัสสะสหเมตักรุณากายิกาอคูเทวายะสสินโนตเสเตสะถากายะสะเพนนานตวันนิโรธิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยะสสินโนโมธัพมานาภิกขมุงภิกุนาสมิติวะเวทุจะเทวาสารีจอาสมาจะทุเวยมาจันสุปนิสาเทวาจันธัพมาคูบุรักิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมาคูบุรักิตานักขตานิปุรักิตวาอาคูบันทวรากาวสุนังวาสโวเสธโธสะโกปาขาปุรินทัโทตเสเตสะถากายะสะเพนนตานิิโโนนอมัตชิตตมันโวันนโนิโร สมิติวนรณอาถาคูสระสาภูเทวาชรมักกีสิขาเทวาลิตกาจะโรชาจะอุมาปุพนิพาสีโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตตาจะอเนเชกาสุเลยยรุจิราอาคูอาคูวาสวัเนสีโนทเสติสะท h a g a y สัเพนนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุดิมันโตวันนวันโตยะสีโนมมทามานาภิกกามุภีกุลนัสมิติวนรณ สมานามหาสมานามานุสามานุส oh ุตตมาคิดทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุส ja ิกาัฐาคูฮารโยเทวายเจโรหิตวาสินโนปารคามหาปารคาอาคูเทวะเทวายสัยสัสสินโนทเสเทสทากายาสสเพนนาตตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันโวันโตยาสสินโนมทัศมานาภิกขะมุปิคุณาสัมมิติวันัสุกากรมหารุณาอาคูเวคณะสาสหะโอทาตตะไคหาปามุขาอาคูเทวะวิจักขณาสถามัตตาหาราคาชามิสกาจายัสสินโนท่นายังอาคาปชุนโนโยทิสั อาภิวัสติถเตเตสทากายสาสเปนะนาตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสินโนโมทามานาภิกขมุปกุณาสัพติวนาวเขมพยาตุสิตายามกัตถกาจะยะสสินโนกัมพิทการามัเสถาชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาควูธาคูปารนิมิตาถเทเตสทากายาสเปนะนาตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสินโนโมทามานาภิกขมุปกุณาสัพติวนาว สะเตเทวนิกายาสะเปนนานาตวันิโนนามันวเยนาคันชุงเยจันเยสะทิสาสะหะพุทธิตชาติมคีดังโอคตินนามาณาสวังทักเคมูคาตาลังนาคังจันทังวัสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมาโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปะขาสัมมิติงวนาสหัสสะภะมรกานางสมหาพมมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมักายโยเยสัสสิโสเสตอิสราอาคุปเจกวาสวากวาสะตะวะ กวาสะวัติโนเตสัจจปัจฉโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภมเกเมมารเสนาภิกาเมปัสการาสะมันที่อย่างเอถาพันธาธาพันธทธาราเขนาพันธมตัวสมันตาปริวารธรมาวมุจิตตะโกจินาอิติตัทธรมหาเสนกันหาเสนาอเปสายิปานินาตาริตรมหัจจะสรังกาตวานะเพรระวังยะสหาปาวุสโกเมโขธันโตสวิชุโก นราธิศปจจุทาวัติสังกุตโตอสยงังวเสตันจะสภานปิญญาเยยยวคิตวาน,นจากักขุมมาตโตอามันตยิสัตถาสาวกเเคสาเสนระเตมาราเะเสนนาพิเกตตาเตวิชานาตาพิสโวเตจตัปมับบรโลสุตวะพุทธศาส,าสานางวีตระเคหิปก,กามุงเนสังโรม,มปีเฉยุสเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสินมโมทันติสาปุเตหิสาวกาเตเชนสุตาตาเต ที่8บทสวดธรรมจักรกับปะวัตณนาสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระกวาภารานสียงวิหารติอิสิปตะเนมิขทายตาตะโคพระกวาปัญจวคีเอพิขอมันเตสศทเวเมพิขเวอันตาปะปิสิเตนันเสวิตาภายโยตายังกาเมสุการมสุขลิกานุโยโคหิโนกมมอโพตุเชนิโกอันริโยนัสซันิโตโยตายังอันติกลามันธานุโยโคตุโคอันริโยนัสซันิโตเอเตเตพิขเวอุปวันเต อนุบขามาชิมาปฏิปทาราทักะเตนสังพุทธเจ้ากุคารณียะนักกรณีอุปสมัยพิญญาสังพุทธยานิพานายะสังวัตติกตมันจะสัพพิเวมาชิมาปฏิปทาราทักเตนสังพุทธเจ้ากุคารณียะนักกรณีอุปสมัยพิญญาสัมพุทธยานิพานายะสังวัตติเยเมวะวิโยขังสิโกมาโคเสยีดังสมาริติสมาสักปโสมาวจัสมะกัมมตสมาชิวสมาวยามุสมาสติสมาสมาเท

ลำประโยโคุโคปิเประโยโคุโคยงปิชันละปฏิดำนทุกขันสังเกตนะปัญจุปะทานขันะทุกขอีทังโคปนิกเวทุกขสมุทโยเรสัจัยยันตนะปโนปวิกานันทิราคาสักตาตาตาพินันทินิเซทิตังทากาัะวตันนวิผวตนะอิทังโคปนิกเวทุกขนโรธเรสัจัโยตัสสยตนะยิเสสวิาคนโรธจโคพะนิสโคมุติารโยอิทังโคปนิกเวทุกขนโรธขามินีปฏิปทาเรสัจังยังมีเวรโยขงิโก อิทาทุกข้งไนสัจจังติมิพิเขเวปุเพนันุสุเตระมิจักคุปปาริยานังอุปปาริปัญญาอุปปาริวิชาอุปปาริอารโกอุปปาริตังขบปนิสัตทุกข้งไดสัจจังปริญญาตันติมิพิเขเวปุปเพนันุสุเตระมิจักคุปปาริยานังอุปปาริปัญญาอุปปาริวิชาอุปปาริอารโกอุปปาริอิทางทุกข์สุทโยไร้สัจจันติมิพิเขเวปุเพนันุสุเตระมิจักคุปปาริยานังอุปปาริปัญญาอุปปาริวิชา udabari aroko, roko udabari ɗan kobani ta hattuka samu da yau a lisa ba hata ba n tsi mebe kawai pupo yanar da su zai ta meja da bada yana udabari banye udabari wuce udabari a roko udabari ɗan kobani ta hattuka samu yau อริยสัจจังปะฏิปุริสสะปะเณนะสุตเตนะทำมาจักขุธุปะฏิญาณังอุธุปะฏิปัญญายอุธุปริวิจฉะอุธุปะฏิปาเรโฆอุธุปะฏิปาเรทานทุกขิโนโลโตทะคะทุกขิโนโลโตเตสัจจังติเมพิโสยะปุเปนะอะนุสุตเตนะทำมาจักขุธุปะฏิญาณังอุธุปะฏิปัญญายอุธุปริวิจฉะอุธุปะฏิปาเรโฆอุธุปะฏิปาเรทานทุกขิโนโลโตเตสัจจังสัจจิกัตตะปะฏิเมพิโสยะปุเปนะอะนุสุตเตนะทำมาจักขุธุปะฏิญาณังอุธุปะฏิญาณังอุธุปะฏิปัญญายอุธุปริวิจฉะอุธุปะฏิปาเรโฆอุธุปะฏิปาเรทานทุกขิ udah kami sekarang kitaang untuk

ภุมานาเทวานัสสัตว์ตัวว่าชตุมาราชิกาเทวาสัตมนุษสาวิสุขชาตุมาราชิกานังเทวานัสสัตต์ตัวว่าตาวติสัตเทวาสัตมนุษสาวิสุขตาวติสัตนางเทวานัสสัตตุตววยามาเทวาสัตมนุษสาวิสุขญามานางเทวานัสสัตต์ตัวว่าตาตุสิตาเทวาสัตมนุษสาวิสุตตุสิตานางเทวานัสสัตตุตววนิมารติเทวาสัตมนุษสาวิสุขนิมารตินางเทวานัสสัตตุตวว Peranimi sama dewasa tewa sa nusa mesung peranimi sama sobati nang tewa nang nusa mesung pam e tama kowa ta farana sing isi peta kata yenu tara tama caka pawa apriat yang sama nina wa pamana nina wa tewi yana Itu mari nawa pamuna wa kina siwa roka sa min te tua pukan kanci yan ta sa hasi roka ta tusang kapi sa mba wedi apa mana uja ora roo pa so roki apa tura hosi iti kame wa tewa nang tewa nupa wa ta kopa wa ti ita anja sama ကျာက်တက်တာြး Bertika abu tanu sate iti biso bako barang sama samputo tobi caca na sambu nosu roga witu wenu tero puzi tama sari satate wenu sarang butu bako wate wode se tamanu sate sawa kato bako wate tama tama sate ko kari ko ehi pasi ko bana iko baca tama wedi tama wenu wite kano sate supa depan no sawa sangko jupi depan no sawa sangko yaja, japa depan no sawa sangko ya sami japa japa no sawa sangko ya di tadi puri sa yuhari anta puri sa pukara sawa sangko awo no yapa wuna yata kina yancha di kara roga sate. Pertiap sah sah kata wasa kata wasa putar itu lang usaha utama tu kata wasa perlu kau buat sembilan ratus sah kata wasa thamara itu lang usaha tu kata wasa perpa ya buat sembilan ratus sah kata wasa tu kata wasa perlu วัที่13พระคาถาชีนัมปชชรชยาสนากตาพุทธเชตวามานังสวานันติรุสัจจสังฆาเสงีปิวิสุนละลายสัพพะนังการัสโยปุทธสวิสตินายิกาสเปปติจามะหัมัตตเกเรมุนิสระสิเสปเติโตมะหังปุตโตตมรุโลเจเนสังโฆปเติโตมะหังอุเรสัพพุนังการวัตเยเมรุทศรีปุตโตจราคินีโกตันโยปิปัสสิงโมคะโนจาวะเิเกระคินีสมันติหมฮะอสุนารารา Anantara kara hulo ka sopo di mahana mau pasung omsore keke seming pito mudi maraka sopo te doomehe sici toba toko so mehore puno kuri ma rojau kupa di nantase bere tesa bancai mesha tana nate di deka mama iyesa wisita sana sapa kai angka kususan di tenang pulat oasi takine medesu dakan nasakang batse toasi wami ang Kan temu robri tanca ata nanti sudukang ngasih sesa pakarasan si ta si kita wanaseng yuta seta pakarang katawara pilansion seta cantu patawa ase sawina yang jantuan nanti si ate ya saus to mei suki jaina seta sambut pacar esi depan ceramah cami biaran tangoi dari setapa dentu bangsa pete ma purusa sepaiteo mato sekuto sura koci nano kawene si de patovo tamanu kawene si ta ya sang kaweseng kawene kawene si tanta lajo te 4014 katawan akar pun ingin juga ini ya cinta itu tak baca nanti masih ya so mungkin nanti dah wamun itu tentu esok boleh terus yang hanya mati saja kuat itu kita tapi tapi tak menang ada anak putera panjang peti besar itu sih dah wamun itu tentu esok Nanti anda kami pun tamu hitam nasi kena penyentuh itu peti sebiji nasi dah wamun itu tentu สุขะอทิติปุจฉิเณสุรัตตาตํปัมมุขฺขุติติมิตฺติปคฺขอิทานังยานะกเทนวิธินานสิโตวมฺมุรินโตตันเตสาปุโตเตชิมงฺคราณีเอตัปิปุฏฺเษมงฺคราตาคถายวจโนสิยาติเนสรเตมตํทิตวานนเอกวิวิธานิจุปตวานิโมคฺขสุขาธิคมฺมยันตรสปญฺโญ

พระวัตรสัพปะพะวัตุสัพพะมังคลังราคาทุสสะเทวตาสัพพะมารุภาเวนะสัตถาสติพระพุทธเต้พระวัตรสัพพะมังคลังราคาตุสสะเทวตาสัพพะสังฆ์ารุภาเวนะสดสัตธาสติพระพุทธเตบทที่สิบห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวัวสินีทูเปย์คาเรย์บทที่คาเดตาหิงตาหิงตาธรรมสานินนัพระวัตุตูปุชิตาสติกัลณเถระวิหารดามันเสเทราปจันเทราจะมัจจานวกาจะพิขโารามิกาฐานนปฏิอุปัสกาขามาจะเทสะที่นี้ขมาจีสระ สปานภูตาสุเกตาภวันตุเเตชรปุชยปิตานะสัวันเชตาตะปาติกานิยานิกธัมมวะรปฏิจเตสเปิุขะสักกระุสังขยตุติังตังตัมโมตัตะระจุประสังโฆโหตุสมโวตยัจิกิตายจะอะระคะตุสัตตัมโมสเปิัมมจาริโนุิงสัะุยะมะเมรยปะเวตเปะสะนโหตุสเปิปนิโนพุทธัสสะสะสมะเโตกะเรโวะสตุวติภวะยะสตังสมิทังตเมสนิมะตปิตาตัตตระจัิจรคิะกัง บทที <16. S 2> ่สิบหเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนินทุกขปยาปัตตาเจนินพยาโสคาปัตตาเจนินโสคาหุนตุสเปวิปันโนเอตทวตาจะไม่สัมปตังปุญญาสัมปตังสเปวิวานุหุนตุสัพสัมปติสิทธิยาทนานัตนตุาสันตุสัตถายาสีรัานาคโนุสัพตาภาวะนามพิทาตาหุนตุขันชนตุเทวตาคาตา บทที่สิบเจ็ดสุมังคลาคาถาโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุภุตานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตระโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพเทวตาสัพพัตถมานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตระโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตระ สัพเพพุทธะปรารภตาปจิกนันเจียงพระนางฐานตานันเจติเชนราขามันธรรมิสัพปสุสัพเพพุทธะปรารภตาปจิกนันเจียงพระนางฐานตานันเจติเชนราขามันธรรมิสัพปสุสัพเพพุทธะปรารภตาปจิกนันเจียงพระนางฐานตานันเจติเชนราขามันธรรมิสัพปสุสัพเพพุทธะปรารภตาปจิกนันเจียงพระนางฐานตานันเจติเชนราขามันธรรมิสัพปสุสัพเพพุทธะปรารภตาปจิกนันเจียงพระนางฐานตานันเจติเชนราขามันตรมิสัพปสุสัพเพพุทธะปรารภตาปจิกนันเจียง พระาหันตานันเจตชนะราคาบรนทมิสัพโสสาเพยพุทธาประปตาปเจกนันเจียงพระนรหันตานันเตชนราคามรนทมิสัพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจานิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพรระัตนตรัยด้วยการสวดสรรยาบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกภัยทั้งปวงและข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอด้วยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสรรยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอนค์เหนือแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระพิตรายยอดสิทธิเดียร์ยอดสิทธิเดียร์โน้กไพคูหกแปตลอดจนถึงวัตถุทั้งปวงที่ทั้งสิ่งสร้างขึ้้้นนใหหเปี่่ยยดวพพพรรระะอาุภแงงจสำเรร็จสักกกศทุปะารเมสาธุ